ก็เป็นเรื่องราวของการทรุดตัวนะคะของสะพานเกษะโกมลค่ะ เมื่อคืนนี้ค่ะเกิดเหตุนะคะ ที่มีการทรุดตัวด้านถนนพระรามห้า
โอ้โฮอย่างงี้เลยเหรอ
ฝั่งขาเข้าใช่ค่ะ คุณผู้ชมพี่ก๊อฟหลุมเนี่ยใหญ่กว้างประมาณ สิบ เมตร ยาว ห้า เมตร แล้วลึกลงไป สาม เมตรด้วยกัน
ครับ
เกิดขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ บริเวณคอสะพานเกษะโกมลค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ทำการปิดการจราจรนะคะ แล้วก็มีการประสานเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า เพื่อมีการตัดไฟบริเวณจุดดังกล่าวก่อนนะคะ แล้วก็ต้องนำรถเครนมาเพื่อยกเหล็กคานทำการซ่อมสะพานเป็นการด่วนเลยคุณผู้ชม ก็คือปิดเลยนะคะ ซ่อมแซมยาวๆเลย ห้า วันค่ะ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ส่วนประชาชนที่จะสัญจรนะ ถ้ามาจากถนนสามเสนมุ่งหน้าสะพานเกษะโกมลเนี่ยนะ ให้เลี้ยวขวาค่ะไปทางแยกพิชัย ไปออกถนนนครชัยศรี แล้วก็ค่อยเลี้ยวมาทางถนนพระรามห้าค่ะ หรืออีกฝั่งหนึ่งถ้ามาจากฝั่งถนนพระรามหกก็เลือกไปข้ามแยกอื่นได้ เพราะเส้นทางทั้งหมดเนี่ยมันทะลุกันนะคะ